สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วิชาภาษาไทยของเรา เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่อง สระอุ สระอุออกเสียงว่าอุ สระอุเราใช้เขียนใต้พยัญชนะต้น วันนี้คุณครูจะให้เด็กๆนำอักษรกลางมาประสมกับสระอุ แล้วช่วยกันฝึกออกเสียงนะคะ อักษรกลาง ตัวอะไรนะ ตัวกอไก่ประสมกับสระอุ อ่านว่า กออุ กุ จอจานประสมกับสระอุ อ่านว่า จออุ จุ ดอเด็กประสมกับสระอุ อ่านว่า ดออุ ดุ ตอเต่าประสมกับสระอุ อ่านว่า ตออุ ตุ บอใบไม้ประสมกับสระอุ อ่านว่า บออุ บุ ปอปลาประสมกับสระอุ อ่านว่า ปออุ ปุ ออ่างประสมกับสระอุ อ่านว่า ออุ อุ เดี๋ยวเด็กๆทบทวนฝึกอ่านตั้งแต่คำที่หนึ่งที่เราอ่านเมื่อกี้นะคะ มีคำว่าอะไรบ้าง กออุ กุ อ่านว่ากุ จออุ จุ อ่านว่าจุ ดออุ ดุ อ่านว่าดุ ตออุ ตุ อ่านว่าตุ บออุ บุ อ่านว่าบุ ปออุ ปุ อ่านว่าปุ ออุ อุ อ่านว่าอุ ส่วนอักษรกลางตัวที่เราไม่ได้นำมาผสมคือตัวดอชฎา ดอชฎาออกเสียงว่าดอ แล้วก็ตัวตอปะตัก ตอปะตักออกเสียงว่าตอ พยัญชนะสองตัวนี้เราไม่ค่อยนิยมนำมาใช้ คุณครูก็เลยให้เด็กๆฝึกอ่าน แค่เจ็ดตัว ส่วนอีกสองตัวนี้ให้เด็กๆรู้ว่าเขาอยู่ในอักษรกลางเหมือนกันนะคะ เราใช้แต่ว่าเราไม่ต้องเอามาใช้บ่อยๆ เขาไม่ค่อยนิยมเขียนดอชฎากับตอปะตัก แต่เด็กๆต้องศึกษาไว้ค่ะค่ะ ทีนี้ต่อไปเราจะมาฝึกอ่านคำที่มีสระอุ เด็กๆลองอ่านตามคุณครูดูนะคะ ดูรูปภาพประกอบไปด้วยค่ะคำที่หนึ่ง พออาพา ยออุยุ อ่านว่าพายุ อีกรอบนะคะ พออาพา ยออุยุ อ่านว่าพายุ ต่อไป คำว่า งออูงู ดออุดุ อ่านว่า งูดุ อีกรอบค่ะ งออูงู ดออุดุ อ่านว่า งูดุ ต่อไปนะคะ ฟออะนอฟัน ผออุผุ อ่านว่า ฟันผุ ทบทวนอีกรอบค่ะ ฟออะนอฟัน ผออุผุ อ่านว่า ฟันผุ เก่งมากเลยค่ะ อีกคำหนึ่งนะคะ กออินอกิน จออุจุ อ่านว่า กินจุ อีกรอบหนึ่งค่ะ กออินอกิน จออุจุ อ่านว่า กินจุ ต่อไปเรามาทบทวนตั้งแต่คำแรกกันเลยนะคะ จำได้ไหมเอ่ยคำว่าอะไร อ่า คำนี้อ่านว่า พายุ งูดุ ฟันผุ กินจุ อีกรอบนึงนะคะ อ่านตามคุณครูเลยค่ะ กินจุ ฟันผุ งูดุ พายุ ต่อไปเด็กๆฝึกอ่านกันไปแล้ว ทีนี้เรามาฝึกเขียนกันนะคะ ไปเขียนพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะทีนี้มาฝึกเขียนคำที่หนึ่งกัน คำที่หนึ่งคำว่าพายุ เด็กๆเขียนตามรอยปะก่อนนะคะ ฝึกคัดลายมือ พออาพา ยออุยุ อ่านว่าพายุ พอเด็กๆเขียนเก่งแล้ว บรรทัดต่อไปเด็กๆเขียนคำว่าพายุ ตรงที่มีดินสอกำหนดให้นะคะ พออาพายออุยุ อ่านว่า พายุ คัดจนครบบรรทัดเลยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เขียนทันใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะเขียนคำว่า งูดุ เขียนตามรอยปะก่อนค่ะ งออูงู ดออุดุ อ่านว่า งูดุ บรรทัดต่อไปเด็กๆคัดเพิ่มนะคะ งออูงู ดออุดุ อ่านว่า งูดุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ต่อไปเราไปเขียนคำต่อไปค่ะ คำว่าอะไรคะ คำว่า ฟันผุ ฟออะนอฟัน ผออุผุ อ่านว่าฟันผุ เขียนตามรอยปะเสร็จแล้วเด็กๆคัดเพิ่มค่ะ ฟันผุ ฟออะนอฟัน ผออุผุ อ่านว่าฟันผุ ต่อไปคัดคำต่อไปกันเลยนะคะ คำว่า กออินอกิน จออุจุ อ่านว่ากินจุ กออินอกิน จออุจุ อ่านว่ากินจุ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ ทีนี้เรามาลองฝึกอ่านทบทวนกันอีกรอบนะคะ หลังจากที่เราฝึกเขียนกันไปแล้ว ต้องอ่านบ่อยๆ เด็กๆจะได้จำได้ค่ะ คำที่หนึ่ง คำนี้ กินจุ ฟันผุ งูดุ พายุ สำหรับคาบเรียนของเราภาษาไทยวันนี้ เด็กๆดูคลิปเสร็จแล้ว อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้คุณครูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย